อุ้ย เกือบตายนี่ headshot อะ you know มาทีละเจ็ด เนี่ยเอาดิ ดูดีว่าข้างบนจะมีคนลงมาหรือเปล่าอันแน่ headshot อะ headshot PB ก็ได้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมปกติจะอัปเดตวันพุธนะครับทุกวันพุธนะครับแต่วันนี้เลื่อนมาเป็นวันอังคารนะครับก็สงสัย GM แบบว่าไงอะจะไปเล่นสงกรานต์แล้วมั้ง <laughs> แต่ไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้นี่ใช่ไหมของงดใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะแต่ก็ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วก็เนาะ ขอให้ทุกคนนะใครที่กำลังจะกลับบ้านไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับผมนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยใช่ไหมสงกรานต์เป็นสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะเห็นสัญลักษณ์พวกนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์นี้ไหม ก็เนี่ยเขาขึ้นให้ดูเลยว่าเฮ้ยปืนนี้ซีรีส์นี้มีเอฟเฟกต์นะเว้ย เนี่ยเอฟเฟกต์เขาก็ขึ้นบอกให้ดูอยู่นะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์นี้อย่างเดียวนะก็ ซีรีส์ไหนที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้นะครับอันนี้เขาบอกไปก่อนนะครับแต่รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นซีรีส์ใหม่ใช่ไหมเป็นซีรีส์ใหม่เดี๋ยวจัดแน่นอนเดี๋ยวจัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนนะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ก็ไม่มีอะไรใหม่หรอกนะครับเพราะว่าที่มีมาใหม่รู้สึกว่าจะเป็นเอฟเฟกต์พวกนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นซีรีส์พวกนี้นะและซีรีส์พวกนี้รู้สึกว่ามีเอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์หนักหน่วงอยู่พอสมควรเลยนะครับนี่จัดไปครับมีครบ นะครับตอนนี้ซื้อมาครบแล้วนะครับจัดไปอันดับแรกผมจะเริ่มเล่นที่อาร์คก่อนเลยละกันนะครับและดูฉายาที่ผมจะเล่นนะฉายาที่ผมจะเล่นนะผมจะไม่เล่นฉายาที่แบบ ควบคุมลดแรงถีบอะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะเล่นลูกซองนะครับ <laughs> ฉายานี่เพื่อลูกซองเท่านั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านี่ดูนี่ ไปกระบอกปืนนี่เป็นน้ำเลยน้ำแตกน้ำกระจายกันเลยทีเดียว <laughs> โดนหล่อยได้ไงเอ้ย อะไรอ่ะโอ้เกมมึงเริ่ม บ้าบอที่สุดผมโดนหล่อยเลยอ่ะมาถึงผมก็โดนหล่อยเลยอ่ะ นี่ headshot อ่ะ headshot you know นี่ headshot you know กว่าจะยิงโดน มาเอาหมดอ่ะเอาหมดอ่ะแป๊บนึงขอเดินเล่นอยู่ในบ้านก่อนสักครู่นะครับ ไม่อยากออกไปแบบดื้อๆ เดี๋ยวเราจะตายโง่เอานะครับ แป๊บนึง อยากดันออกไปแล้ววะ เจนคิวเลอร์เฮ้ยศัตรู ข้างบนฐานเขาก็มี เฮ้ย เยอะ แตก <laughs> แตกกูแตก ไอ้ แทบตาย ดูดิ ดูการเล่น SC ของผม ผมทำตอนนี้ทำได้แค่ยัดตัวนะครับ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันทุกทางเลยอ่ะโอ้เพื่อนช่วยได้เร็ว มา อัดตัวนนหนึ่ง แต่ก็พยายามยิงหัวให้ได้แหละปกติผมถ้าจะเล่น SC เนี่ยผมจะต้องใส่ฉายา ควบคุมแรงถีบนะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ไง โอ้โห อึดมากครับจริง นะตัวละครเมื่อกี้มันอึดมากเลย คิดอะไรก็ไม่โหดเท่าเธอคิดถึงเขา เป็นไงเล่า เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดแล้วสิคนดู <laughs> คนดูบอกอะไรเดี๋ยววันนี้มึงเป็นอะไรเลย เฮ้ย มันต้องเป็นของผมโอ้โหขวาแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ จริงขวาแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้โหทีมแดงกูโดนเอาเลยเว้ย โอ้ไม่นะ จะไม่อยากตายตอนนี้ นี่ หลับไป เอฟเฟกต์น้ำแตกนะเอฟเฟกต์ปืนนี่ยิงทีนี่น้ำแจกน้ำแจกกระจายเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยอัดตัวโน้นหนึ่ง อยู่ไหนหมดอ่ะ ยามจัดอะไรคือยามจัดวะมา เดี๋ยวมาเล่นที่7ของเราแล้ว มาที7นี่เอาดิเอาดิโคตรเอาอ่ะที7อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกินไปว่ะปืนแม่งโกงเกิน โกงมาล่ะ <laughs> ดูดิโกงมาล่ะโอ้ที7อ่ะสุดยอดนะครับ เอาว่ะที7แม่งมันว่ะจริงๆเล่นที7แม่งมันมากตรงๆเลยมา ที7ของข้า ขอแบบเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม ที7เนี่ยมาดิโหโคตรเอาอ่ะ กูไม่เอาแล้ว กำลังจะบอกว่ากูไม่เอาแล้วปั๊มยากูจะดันไปนี่นะครับสุดยอดครับที7ปืนที่ใครเล่นก็โหด นะ โอ้โห เจอปืนนี้เข้าไปอันนี้ไม่ไหวจริงๆยิงแรงนะปืนเนี้ยยิงนิ่งด้วยก็ใส่ฉายา ควบคุมแรงถีบนะครับ แพ้หรือไม่แพ้หรือไม่ตอบฉันทีตอบฉันทีแพ้นะครับผมโอ้โหสกอร์ตามขนาดนี้นะโอ้น่าเสียดายเสียดายไม่เป็นไรถึงเกมจะแพ้นะครับแต่ชนะใจคนดูได้ก็พอแล้ว <laughs> ไม่รู้จะไปเล่นห้องไหนขออนุญาตเล่นห้องเดิมก่อนละกัน มา นี่ อันนี้ก็เป็นAPC9 นะครับ ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะ APC9 นะครับ มันเป็นปืนที่ห้อง Headhunter ส่วนมากผมจะเจอเลยก็ว่าได้นะครับ ห้อง Headhunter ส่วนมากผมจะแบบ เห็นบ่อยๆตายเดี๋ยวตาย ถ้าเล่นแบบเล็งผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดไงไม่รู้นะ เล่นแบบเล็งมันแบบว่าไงอะ เป้าแม่งดีดจัด ต้องเล่นแบบไม่เล็งฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าปืนนี้มันเล่นยังไงนะครับ ต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง แก๊สไป ไม่ออกจากบ้านใช่ไหม งั้นก็เอานี่ไป แม่งยิงโดนกำแพงแม่งเอ้ยเสียดายป่ะ ตรงนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งโอ้ระเบิด ระเบิดก็รอหลังกูแล้ว นะครับเราต้องปาแก๊สใส่ฝั่งตรงข้ามครับ เอาไว้ยับครับ โอ้โหเรียบร้อย คนหวัดดีคนทักทาย เราก็ตอบทุกคนแหละนะถ้า โอ้ยโอ้ยเลือด <laughs> ถ้าผมแม่นปืนนี้มันคงจะดีอะเนาะดูดิทำได้แค่อัดตัวปืนนี้ไม่เป็นปืนยิงหัวด้วยจริงๆไม่เป็นปืนที่แบบว่ายิงหัวในห้อง Headhunter ดีมากเลยห้องธรรมดาก็ยิงดีครับดีเหมือนกัน แต่มาอยู่คนกากๆอย่างผมมันไม่เหมาะจริง เสียใจว่ะเสียใจเหลือเกินอ่ะ อย่างฉันมันต้องอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยเกือบตายนี่ headshot อะ you know อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอาจจะครูเอ๊ะ เฮ้ย อยู่ไม่ใช่เหรอตรงนี้เอานอนไหมยัง เอานอนไปแล้วนอนไปแล้ว โอ้หน้าเด้งเลยเมื่อกี้ จบเลย เฮ้ยเฮ้ยลูกซอง มันโดนใจมันโดนใจ มันโดนใจที่สุดเลย โอ้อย่างนั้นเหรอฮะ โอ้เล่นลูกซองใส่ฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ อยู่ในบ้านแบบนี้เอาอะไรไปจัดการดีนะโอ้ยระเบิดเยอะชิบหายเลยเอาเลยโอ้ยระเบิดเยอะเกิน เนี่ย headshot headshot you know นี่ headshot you know มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยหน้าแม่งสะเทือนระเบิดเมื่อกี้ ระเบิดมันสะเทือน สะเทือนหน้ากูเลยยิงไม่โดน มา ใครมันจะไปจบแค่นี้วะ เนี่ยให้มันเป็นสีชมพูใช่ให้มันเป็นสีชมพู เอาแก๊สเข้าไปออกมาให้หมด ชมพูซะเนี่ย headshot อ่ะ headshot you know อุ้ยอย่างลั่นเลยวะซองตัวเนี้ยจริง นี่ ซีรีส์นี้อย่างลั่น GM แอบบัฟปะเนี่ย เจมแอบบัฟปะเนี่ยซีรีส์นี้โคตรลั่นโอ้โห กูโดนหลอย ถ้าระเบิดมันน้อยนะของเนี่ยบอกให้จริงเล่นได้ดีกว่านี้อีกไม่อยากจะโม้ เพราะว่า K400 มันเป็นอะไรที่ชนะผมอยู่แล้วไง เฮ้ยทำไมไม่ตายวะเฮ้ย ทำไมไม่ตายอ่ะ ใกล้ๆ2 นัดเลยเมื่อกี้โอ้โหเพิ่งชมไปเองว่าซองตัวนี้มันอย่างลั่นเฮ้ย อะไรอ่ะเจมแกล้งผมปะเนี่ย <laughs> เจมแกล้งผมเจมแบบว่าไงเนื้อปืนชั่วขณะ <laughs> กูก็ว่าไปเรื่อยนี่ ซีรีส์ที่ผมเล่นมันก็ต้องคู่กับด่านนี้เลยว่าเข้ามาสุดแล้วนะครับผมนี่คือด่านคลายร้อนของเรานะครับ ด่านคลายร้อน ซีรีส์ก็คลายร้อนแต่ถ้าโดนยิงเมื่อไหร่กูจะหัวร้อน <laughs> ตกใจ อันนี้ตกใจไม่แรงมากตกใจไม่แรงมากนะครับถ้าตกใจแรงมากแต๋วแตกกว่านี้แน่นอนครับ เฮ้ยทำไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยว โอ้โห ลั่นดีมากลั่นดีมาก นะลั่นดีมากลั่นดีมาก เฮ้ยเฮ้ยออกมาเลย เฮ้ยปาระเบิดมาแบบนี้ไว้ปาไม่ได้เลยสิปาเอ้ยเอ้ย เกือบตายชิบหาย <laughs> FC ครับพิตาแหมจิ้มทีเกือบตายแล้วผมเกือบตายแล้วเว้ยเฮ้ยผมตายแล้ว นี่เนี่ย FC อย่างนั้นเหรอ FC ก็ต้องเอาลูกซองตะลูกซองควงไป เฮ้ยนี่เดี๋ยวแป๊บนึง ยัดระเบิดไปก่อนอุ้ยโดนไหมเนี่ยโอ้โหนึกว่าโดน มา ลมพับลมพับ บอกเลยว่าลมพับแน่นอน เรียบร้อยครับลมพับไปหมดครับ เฮ้ยกูจะตายละ นึกว่าจะตายละเมื่อกี้โดนระเบิด โอ้โหสับเบ้าสับไม่ออก ระเบิดไปจังหวะนี้ลูกระเบิดไป ตรงนี้ก็ระเบิดไปเอาไป ไม่ได้ โอ้โหทีเจ็ด แหมแต่ทีเจ็ดนี่มัน ลั่นจริงๆนะ เนาะเพราะว่าตอนแรกตาแรกที่ผมเล่นไปเนี่ยโอ้โหทีเจ็ดแม่งลั่นจริงอะ แต่รู้ไหมว่าทีเจ็ดก็สู้ปืนนี้ไม่ได้หรอก <laughs> เพราะปืนนี่มัน เป็นอะไรที่ออฟก็อตอยู่แล้วคนดูต้องเข้าใจนะครับ เป็นไงล่ะครับผมถึงก็ได้ระเบิดกันเลยทีเดียว ดูดีว่าข้างบนจะมีคนลงมาหรือเปล่าอันนี้ headshot headshot you know headshot นะครับ เดี๋ยวรอแถวนี้ดิดูดิว่าเฮ้ยระเบิดแล้วไป เฮ้ยแล้ว ระเบิดดิกูไม่ได้เลยกูเผลอไม่ได้เลยนะ Headshot headshot เจน headshot โอ๊ย เอ้ย K400มึงจะมาทุกคลิปมันก็ไม่ได้ปะ ปาไป ปาไปอีกลูกอะจุกรูจุกรู อะชูวับอะชูฟุบฟุบ เรียบร้อยเสียงอย่างแน่นเนี่ยแหละปืนลูกซองที่แท้ทรูครับ ได้ยินเสียงปืนยิงกันอยู่แถวนี้ ใครมาตรงนี้ก็หลับไปให้หมดอ่ะนี่เอาว่ะใครมาตรงนี้ก็หลับไปให้หมดอ่ะเขา ระเบิดแมงปลาระเบิดแมงปลาสวยมาก เฮ้ยแมงปลาสวยจริงเมื่อกี้ เนี่ย headshot อ่ะเข้าใจป่ะ headshot อ่ะ โอ้โหโดนลูดโดนลูด เอาไงดีครับคนดูเราจะแพ้แล้ว เราต้องควักธนูมาเล่นรู้ไหม รู้ไหม หลับไป เอาไปโอ้ยแม่งเอ้ยระเบิดปลาไม่ถึงเรา แต่ยาปลาระเบิดไกลมานี่ผมว่าผมได้อะจริงๆ โอ้โหไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะอีกตัวเดียวเพื่อนจัดการหน่อยดิอย่าแพ้นะเว้ย อีกตัวเดียวเฮ้ย ชนะ แม่งจะแพ้อยู่แล้วดูดิโอ้โห แม่งดักลูกกันอย่างนี้เลยเฮ้ยแต่ยิงเขาไม่ตายนี่คุณอายนะเว้ย จริงๆที่ยิงเขาไม่ตายที่คุณอายนะเว้ย เนี่ยแหละครับผมก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.